สอบใบขับขี่ Channel แอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน อย่าลืมไปกดโหลดกันด้วยนะ แนวข้อสอบใบขับขี่ปี 2565 หมวดที่ 1 กฎหมายจราจรว่าด้วยรถยนต์ มาพบกันที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลชนิด 5 ปี ต่ออายุล่วงหน้ากี่เดือนกไก่ 1 เดือน ขอไข่ 3 เดือน คอควาย 4 เดือน งองู 6 เดือน และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ 3 เดือน นายก่อเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว จะต้องไปดำเนินการที่ใดกไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัดและสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ขอไข่ สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นกรุงเทพมหานคร คอควาย สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ยกเว้นสำนักงานขนส่งจังหวัดยะลา และสาขาอำเภอเบตง งองูผิดทุกข้อนะครับ เฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่ สำนักงานขนส่งจังหวัดและสำนักงานขนส่งจังหวัดสาขาทุกแห่ง ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวต้องมีอายุกี่ปีกไก่ไม่ต่ำกว่า 15 ปีบริบูรณ์ ขอไข่ไม่ต่ำกว่า 16 ปีบริบูรณ์ คอควายไม่ต่ำกว่า 17 ปีบริบูรณ์ งองูไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ นายชายพิการไม่มีนิ้วมือข้างซ้าย ประสงค์ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์ชั่วคราวได้หรือไม่กไก่ไม่ได้ เพราะนายชายเป็นผู้มีร่างกายพิการ ขอไข่ไม่ได้ เพราะขัดต่อระเบียบกรมการขนส่งทางบก คอควายได้ เพราะนายชายมีบัตรผู้พิการ งองูได้ เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับได้เพราะไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนเป็นที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ บุคคลในข้อใดต่อไปนี้สามารถขอรับใบอนุญาตขับรถได้ กอไก่นายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ขอไข่นายหญิงเป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน คอควายนายดำเป็นผู้อยู่ระหว่างถูกยึดใบอนุญาต งองูนายแดงเป็นวัณโรค และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับนายชายไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้ นายแดงประสงค์จะขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะข้อใดถูกต้องกอไก่นายแดงไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือน ขอไข่นายแดงต้องได้รับใบอนุญาตขับรถมาแล้วไม่น้อยกว่า1ปีคอควายนายแดงไม่เป็นผู้มีร่างกายพิการจนที่เห็นได้ว่าไม่สามารถขับรถได้งองูถูกทุกข้อครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้ององูนะครับถูกทุกข้อ งองูถูกทุกข้อครับ ผู้ขอรับใบอนุญาตขับรถยนต์สาธารณะต้องมีคุณสมบัติอย่างไรกอไก่ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควรขอไข่อายุครบ20ปีบริบูรณ์คอควายมีประสบการณ์ในการขับรถมาแล้วอย่างน้อย5ปีงองูต้องมีใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์และใบอนุญาตขับรถยนต์ เฉลยคำตอบในข้อนี้คือข้อกอไก่นะครับต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร ข้อใดถูกต้องกอไก่มีสัญชาติไทยขอไข่ต้องรู้จักถนนและทางหลวงในจังหวัดที่ขอรับใบอนุญาตขับรถพอสมควร คอควายไม่เป็นผู้ติดสุรายาเมาหรือยาเสพติดให้โทษงองูถูกทุกข้อครับ เฉลยคำตอบในข้อนี้คือข้ององูถูกทุกข้อครับ หากปรากฏภายหลังว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการขอรับใบอนุญาตขับรถท่านจะปฏิบัติอย่างไรกไก่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบก ขอไข่แจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตคอควายใช้ใบอนุญาตขับรถนั้นต่อไปงองูนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืน และเฉลยในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับแจ้งให้นายทะเบียนเพื่อเพิกถอนใบอนุญาตและนำใบอนุญาตขับรถที่ถูกเพิกถอนส่งคืนกรมการขนส่งทางบก กรณีถูกพักใช้ใบอนุญาตขับรถมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกไก่30วันขอไข่15วันคอควาย45วันและงองู60วันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อขอไข่นะครับ15วัน การถูกเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกไก่45วันขอไข่30วันคอควาย15วันหรืององู60วันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อคอควายนะครับ15วัน กรณีถูกพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตขับรถมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้ภายในกี่วันกไก่15วันขอไข่30วันคอควาย60วันหรืององู90วันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกไก่15วัน ผู้ได้รับใบอนุญาตขับรถที่ถูกสั่งเพิกถอนใบอนุญาตขับรถต้องส่งคืนใบอนุญาตขับรถให้แก่นายทะเบียนภายในกี่วันกไก่30วัน ขอไข่15วันคอควาย60วันหรืององู90วันครับ และเฉลยในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ15วัน ใบอนุญาตขับรถสูญหายต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วันนับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุนั้นกไก่15วันขอไข่30วันคอควาย60วันและงองู90วันครับ เฉลยคำตอบในข้อนี้คือข้อกอไก่นะครับ 15 วัน ใบอนุญาตขับรถชำรุดในสาระสำคัญ ต้องแจ้งนายทะเบียนภายในกี่วัน นับตั้งแต่วันที่ทราบเหตุนั้นกอไก่ 30 วัน ขอไข่ 15 วัน คอควาย 60 วัน หรืององู 90 วันครับ เฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ 15 วัน เมื่อกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ และได้รับคำสั่งผู้ตรวจการรถยนต์ให้ไปรายงานตัว ผู้ขับรถจะต้องไปรายงานตัวต่อนายทะเบียนภายในกี่วันกอไก่ 7 วัน ขอไข่ 3 วัน คอควาย 10 วัน หรืององู 15 วันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ 7 วัน กรณีใดผู้ขับรถยนต์สาธารณะสามารถปฏิเสธไม่รับจ้างบรรทุกคนโดยสารได้กอไก่ ผู้โดยสารเป็นบุคคลวิกลจริต ขอไข่ ผู้โดยสารเมาสุรา คอควาย ผู้โดยสารนำทุเรียนส่งกลิ่นขึ้นมาบนรถ งองูถูกทุกข้อครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับ ถูกทุกข้อครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็มากดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันข้อสอบใบขับขี่มาทดลองใช้แล้วคุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมในการไปสอบใบขับขี่ใช้แล้วผ่านแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ